ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นข่าวแรกกันก่อนนะครับ รัฐบาลครับมีการประชาสัมพันธ์เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับมีการเชิญชวนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและก็ประชาชนจัดโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์พร้อมเครื่องราชสักการะตกแต่งสถานที่ประดับธงชาติไทยแล้วก็ธงอักษรย่อพระนามาภิไธยวปรพร้อมผ้าระบายสีเหลืองแล้วก็ผ้าระบายสีขาวตามอาคารสถานที่ตลอดเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ
ในโอกาสมหามงคลเช่นเดียวกันนะครับสำนักพระราชวังเชิญชวนประชาชนรวมลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยสามารถถวายพรผ่านระบบออนไลน์นะครับที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช นะครับระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับก็สามารถไปรวมลงนามถวายพระพรได้นะครับ
ทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับที่คนไทยทุกคนเนี่ยได้เถิดไว้เนื้อกล่าวเนื้อเสียนอยู่แล้วนะ